มาขาว แล้วก็มันมาขาวเพ่
หลังจากใจ๊แชมพูเสือแม่ลูก สระแล้วชะลอผมหงอก ตังป๋ายขาว ตังเก๊าดำนี่เนาะ
เออ
เปิงใจ๋เหรอ
เปิงใจ๋
เปิงใจ๋เนาะ แชมพูกาหยัง
กาเสือแม่ลูก
กาเสือแม่ลูกครับ สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบผมอีกแล้วครับ รายการสุขภาพดีกับเสือแม่ลูกครับ วันนี้มาแอ่วหาญาติปี้น้อง และก็คนใจ๊เสือแม่ลูกเนาะ นะ แม่ใส เหรียญตุ่นนี่ โอ้ ใจ๊สะปะสะปัน ยาก็ใส่เส้นริดสีดวง ผงขับลม ยาหม่อง เหมาะเนาะ ยาหม่องเนาะ
เหมาะ
ฮ้อนโจโลโจโลนี่
เหมาะกู้อย่าง
เหมาะกู้อย่าง แล้วมาเดี๋ยวนี้ ใจ๊แชมพูเสือแม่ลูก ใจ๊แล้วเป๋นจะได
ใจ๊แล้วมันเก๊ามันดำอะ มันไป มันขาวไป มันก็หายไป
แล้วเดิมทีนี่เป๋นจะได
มันขาวตั้ง
เดิมทีนี่ขาวสุนบุญเนาะ ขาว พอมาใจ๊เนี่ยเนาะ เสือแม่ลูกเนี่ยเนาะ ใจ๊ได้กี่วันกี่เดือนถึงฮู้ว่ามันดำตังเก๊า
มันปอจะเสี้ยงขวดเนี่ยเลย
เออ ประมาณเดือนนึ่งเนาะ จะเสี้ยงขวด สระตึงวันก่อ
บ่ตึงวัน 2 วัน สระเตี้ยงนี่เนี่ย
วิธีสระได้ผลเนี่ยเด้
เฮาก็ แม่มาเฮาก็สระหื้อกำ เกา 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 พวกนั้น เอาน้ำล้างยาก็ นี่มาก็
เอาน้ำล้าง เอาแจ้ แจ้ไว้ก่อ
น้ำล้างแล้วเฮาก็เอาผงเข้าใส่แถม
เอาสองเตื้อเนาะ
เออ เอาหมักไว้หั้น
หมักไว้หั้น
อาบน้ำแล้วเฮาก็
เออ มาซ่วยออก
เออ มาซ่วยแม่รุน แล้วก็ใส่อย่างเนี้ย อย่างเงี้ย
ครีมนวด
ครีมนวด
เออ ตวยก้นแหมเนาะ
ใส่ครีมนวดเหีย ว่าเดี๋ยวนี้รู้สึก
แล้วมาสังเกตจะได้ว่ามันดำตังเก๊าเนาะ มันชะลอ
เดี๋ยวนี้เอามาผ่อแยงแว่น ผ่อมันดำตังเก๊าอะ ดำตังเก๊าออกไปอะ กู แม่ตี้มันขาวจุโผ มันบ่ขาวอะ
เปิงใจ๋เนาะ แล้วก็ลูกเต้าเข้าปั้นลูกหลานเต้ามาถามมาบอกเขาว่า
เขาก็ว่า ผมอีแม่ดำน่ะ เดี๋ยวนี้บ่ใจ้ขาวซะก่อนนี่เนาะ มันขาวไปตังแบบนี้
แล้วไปฮู้มาจากไหน ฮะ ฟังวิทยุกะ
ผ่อวิทยุตวย ผ่อหลานเฮา หลานเฮาเนี่ยขาย
เออ
แล้วก็
เออ เอาไปทดสอบเนาะ
ทดสอบ
โอ้ เปิงใจ๋ นี่ใผอยากจะฮู้ข้อมูลเพิ่มเติม มาแอ่วหาแม่ใส เหรียญตุ่นเนี่ย บ้านศาลาใจ๋ หมู่ 2 ตำบลศาลา อำเภอเกาะคา จังหวัดลำปางนะ แม่ใสบอกหื้อปี้น้องตี้ผ่อเฮานี่กำลอ ใจ๊แล้วดีอ่ะ
ใจ๊แล้วดี ผมมันค่อย มันดำขึ้นมานี่ มันบ่ขาวจุโผซะก่อนอะ
โต้ ถ้าไว้สาวนี่บ่ได้กิ๋นนะเนาะ <laughs> อู้เล่นหมดนะ ขอบคุณครับ นี่แหละครับ ยืนยันตั๋วแต๊ตั๋วจริงครับ แม่ใส เหรียญตุ่นนะครับ ขอบคุณนะครับ ตี้ใจ๊ผลิตภัณฑ์ตราเสือแม่ลูกนะครับ โอกาสหน้าปะปอใหม่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดี
ครับ สวัสดีครับ แม่ใสครับ สวัสดีครับ
ครับ